สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาชวนดูหนังเรื่อง Fritz the Cat กันนะครับ หนังว่าด้วยเรื่องราวของเจ้าฟิตแมวจอมทะลึ่งที่อาศัยอยู่ในเมืองใหญ่แสนศิวิไลที่เต็มไปด้วยตึกราบ้านช่องอันสูงใหญ่ แต่ทว่าสังคมภายในนั้นกลับเต็มไปด้วยความฟอนเฟะเน่าเหม็น ในวันหนึ่งขณะที่เจ้าฟิตและเหล่าผองเพื่อนพวกมันกำลังได้พากันไปดีดกีตาร์ร้องเพลงจีบสาวอยู่ที่สวนสาธารณะแห่งหนึ่งอยู่นั้นเอง ไอ้เจ้าฟิตมันก็ได้สังเกตเห็นว่าต่อให้มันจะแหกปากตะโกนร้องเพลงคอแทบแตกยังไง แต่สุดท้ายแล้วพวกสาวๆก็มักจะทำเมินใส่มัน และเลือกที่จะไปเข้าหาเจ้าอีกาที่เป็นตัวแทนของคนผิวดำอยู่เสมอ เพราะด้วยความที่ว่ากระแสสังคมในตอนนั้น ผู้คนกำลังให้ความสำคัญกับการเรียกร้องสิทธิให้กับเหล่าชนอารยะควรพึงกระทำเพื่อเป็นการแสดงออกถึงจุดยืนทางการเมืองของตน แม้ว่าพวกเธอนั้นจะได้ฟังเรื่องราวของคนผิวดำผ่านทางปากของคนผิวขาว และไม่ได้เข้าใจถึงปัญหาทั้งหมดเลยแม้แต่น้อย แต่ถึงกระนั้นมันก็เป็นสิ่งที่พวกสาวๆชื่นชอบและดึงดูดพวกเธอได้ดีเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งทันทีที่เจ้าฟิตมันรู้แบบนั้นเข้า มันก็ได้ทำการออกอุบายเล่นใหญ่ต่อหน้าเหล่าสาวๆแซงทำเป็นว่ามันนั้นคือผู้ชายที่ผ่านชีวิตมาอย่างโชกโชนและเห็นเรื่องดีเลวบนโลกนี้มามากมาย พร้อมกับได้ลงไปดิ้นทุรนทุรายอยู่บนพื้น ระบายถึงความเศร้าของโลกใบนี้ที่กำลังกัดกินจิตวิญญาณของมันอยู่อย่างทุกข์ทรมาน เพื่อเรียกร้องความสนใจจากพวกสาวๆและใช้ประโยชน์จากความอ่อนโยนของผู้หญิงในการล่อให้พวกเธอมาติดกับและเข้ามาปลอบประโลมมัน จนในท้ายที่สุดไอ้เจ้าฟิตจอมเจ้าเล่ห์มันก็สามารถล่อลวงพวกสาวๆไปยังอพาร์ตเมนต์ของเพื่อนมันที่เต็มไปด้วยเหล่าจังกี้ที่กำลังพียาได้สำเร็จ พร้อมกับได้ทำการเปลื้องผ้าพวกเธอออกด้วยการอ้างเหตุผลข้างๆคูๆว่ามันนั้นจะพาพวกเธอไปเปิดประสบการณ์ในโลกใบใหม่ที่อัดแน่นเต็มไปด้วยความรักที่จะสามารถช่วยเติมเต็มแรงปรารถนาที่ถูกซ่อนเร้นอยู่ภายในจิตใจและแสดงให้พวกเธอได้เห็นถึงแก่นแท้ของชีวิต ซึ่งทันทีที่พวกสาวๆได้ยินแบบนั้นเข้า พวกเธอต่างก็พากันเคลิบเคลิ้มไปกับคำพูดปรัชญาที่ไอ้เจ้าฟิตมันได้อุปโลกขึ้นมาด้วยทัศนคติอันอ่อนเดียงสา และเข้าใจว่าการที่ทุกคนได้มาเปลือยกายอยู่ด้วยกันอย่างใกล้ชิดนั้น มันจะสามารถทำให้ทุกคนเข้าใจกันและกันได้อย่างลึกซึ้งถึงจิตวิญญาณ และเข้าใกล้กับธรรมชาติได้มากยิ่งขึ้น หลังจากนั้นเมื่อทุกๆอย่างมันเป็นไปตามแผนที่ไอ้เจ้าฟิตมันได้วาง แต่ทว่าในขณะที่เจ้าฟิตมันกำลังนัวกับพวกสาวๆอยู่นั้นเอง จู่ๆเหล่าเพื่อนขี้ยาของมันก็ได้เข้ามาขัดจังหวะและได้พากันเข้ามาร่วมวง พร้อมกับได้แจกจ่ายปุ้นให้พวกสาวๆได้ลิ้มลองจนในท้ายที่สุดมันก็กลายไปเป็นปาร์ตี้ยามั่วเซ็กอันสุดแสนอิลุงตุงนัง ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ตัวหนังได้ดำเนินเรื่องมาจนถึงจุดนี้ เราจะสังเกตเห็นได้ว่าตัวหนังจะได้มีการออกแบบให้เหล่าตัวละครผู้ชายนั้นสวมใส่เฉพาะเสื้อผ้าท่อนบนโดยปล่อยให้ท่อนล่างเปลือยเปล่า เสมือนเป็นการสะท้อนให้เราเห็นถึงสันดานดิบของเหล่าผู้ชายที่มักจะชอบใช้หัวล่างในการนำพาชีวิต และพร้อมที่จะถกกระเจียวออกมากระเด้ารูที่อยู่ตรงหน้าได้ทุกเวลา แตกต่างจากเพศหญิงในเรื่องที่ถึงแม้จะแต่งตัวอย่างมิดชิด แต่สุดท้ายพวกเธอก็ไม่วายที่จะถูกปลอกเปลื้องด้วยกลคำหวาน จนยอมเปลือยกายเพียงเพื่อหวังที่จะได้ครอบครองความสัมพันธ์อันแสนชื่นมื่น ที่สุดท้ายมันก็เป็นแค่เพียงลมปากจอมปลอมเท่านั้นต่อมาในขณะที่เหล่าหนุ่มสาวฮิปปี้พวกเขากำลังเคลิบเคลิ้มไปกับเซ็กและยาอยู่นั้น จู่ๆมันก็ได้มีตำรวจหมูอ้วนจอมละโมบสองตัวพังประตูบุกเข้ามาทลายปาร์ตี้พร้อมกับได้เข้าไปไล่ทุบตีเหล่าหนุ่มสาวฮิปปี้ที่อยู่ในห้องนั้นด้วยความมันมือ โดยที่ตำรวจอีกคนก็เอาแต่ลวนลามผู้หญิงที่กำลังเมายาอยู่อย่างตะกะตะกลาม ซึ่งทันทีที่ไอ้เจ้าฟิตมันเห็นแบบนั้นเข้า มันก็ได้อาศัยใช้จังหวะช่วงชุลมุนแอบหนีออกมาและเข้าไปหลบพวกตำรวจอยู่ในโบสถ์ยิวแห่งหนึ่ง แต่ทว่าในขณะที่พวกตำรวจกำลังซัดอยู่กับไอ้เจ้าฟิตอยู่นั้นเอง จู่ๆเสียงวิทยุในโบสถ์มันก็ได้ดังขึ้นพร้อมกับได้แจ้งข่าวให้ทุกคนทราบถึงเรื่องที่ประธานาธิบดีของสหรัฐนั้นยอมตกลงที่จะส่งมอบอาวุธให้กับอิสราเอลเพื่อใช้ในการทำสงครามกับชาติอาหรับหลังสิ้นประกาศนั้นเหล่านักบวชชาวยิวที่กำลังสวดอธิษฐานกันอย่างสงบพวกเขาต่างก็พากันโห่ร้องออกมาด้วยความดีใจกอดคอร้องเล่นเต้นรำกันอย่างสนุกสนานราวกับว่าพวกเขานั้นกำลังได้รับชัยชนะอันยิ่งใหญ่ที่ใช้ลูกปืนในการคว้ามาแถมทางด้านของพวกตำรวจหมูเองพวกมันก็ละเลยหน้าที่มัวแต่ไปร่วมเต้นกับเหล่านักบวชชาวยิวจนในท้ายที่สุดเจ้าฟิตมันก็สามารถสลัดพวกตำรวจหนีออกมาได้ผลหลังจากนั้นเมื่อเรื่องวุ่นๆในสติปัญญาของตนในห้องแคบๆเพียงเพื่อหวังที่จะให้ตนนั้นได้กลายไปเป็นปัญญาชนที่ยิ่งใหญ่ทั้งๆที่พวกเขาไม่เคยสัมผัสกับปัญหาที่แท้จริงหรือเรียนรู้วิธีที่จะใช้ผู้สื่อสารกับคนอื่นๆให้ถูกต้องเลยด้วยซ้ำแต่ถึงกระนั้นพวกเขาก็ยินดีที่จะแลกเวลาส่วนใหญ่ในวัยหฤหรรษ์ไปกับการปั้นเกรดและทำซะอย่างกับว่ามันคือการเรียนรู้ที่ยิ่งใหญ่ที่จะมาเป็นทั้งหมดของชีวิตทั้งๆที่ความเป็นจริงด้านหลังบานประตูนั้นมันมีประสบการณ์มากมายและความตื่นเต้นของโลกทั้งใบที่กำลังหมุนผ่านเลยไปและการใช้ชีวิตด้วยการเรียนรู้โลกทั้งใบผ่านทางหนังสือมันเป็นสิ่งที่ทำให้เจ้าฟิตสุดเกินจะทนมันจึงตัดสินใจที่จะยุติเส้นทางชีวิตที่น่าเบื่อหน่ายนี้และพอกันทีกับการไปนั่งสุงสิงฟังเรื่องไร้สาระกับพวกฮิปปี้ผิวขาวจอมอวดดีที่ไม่ได้รู้หาอะไรเลยก่อนที่มันนั้นจะได้ให้สัญญากับตัวเองว่ามันจะออกไปโลดแล่นผจญภัยในโลกภายนอกให้หนำใจราวกับว่าวันนี้คือวันสุดท้ายของชีวิตในขณะที่มันยังแข็งแรงและยังมีเวลาอยู่อย่างเหลือล้นหลังสิ้นประโยคนั้นเจ้าฟิตมันก็ได้ทำการจุดไฟเผาสมุดและหนังสือทั้งหมดของมันทิ้งไปพร้อมกับมหาลัย หลังจากนั้นไอ้เจ้าฟิตมันก็ได้เดินทางไปยังบาร์แห่งหนึ่งที่เป็นของพวกอีกาดำและได้พบเห็นกับวัฒนธรรมอันแปลกตาที่พวกอีกานั้นกำลังเล่าตลกจิกกัดแดกดันคนผิวขาวและรัฐบาลพร้อมกับได้ระบายถึงความรู้สึกที่พวกเขามีต่อวิกฤตทางเชื้อชาติว่าแท้จริงแล้วพวกเขาไม่ได้สนใจหรือแคร์หรอกว่าใครจะเป็นคนเหยียดผิวแต่พวกเขาแค่ต้องการอยู่อย่างเท่าเทียมในประเทศที่พวกเขาเองก็ทำงานอาบเหงื่อต่างน้ำเพื่อคอยหาเงินมาจ่ายภาษีให้กับภาครัฐเหมือนอย่างคนอื่นๆซึ่งในระหว่างที่ไอ้เจ้าฟิตมันกำลังเดินดูรอบๆบาร์อยู่นั่นเองมันก็ได้เผอิญไปพบกับเจ้าอีกาตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าดุกที่กำลังเล่นพูลอยู่อย่างเมามันและเป็นอีกาตัวเดียวภายในบาร์แห่งนี้ที่ยอมเปิดปากคุยกับมันอย่างเป็นมิตรไอ้เจ้าฟิตมันจึงได้เดินตรงปรีเข้าไปพูดคุยกับเจ้าดุกพร้อมกับได้ถามไถ่เจ้าดุกถึงเรื่องปัญหาความขัดแย้งระหว่างชาติพันธุ์ที่พอเมื่อไอ้เจ้าฟิตมันได้ลงมาสัมผัสด้วยตัวเองจริงๆแล้วมันกลับไม่เหมือนกับสิ่งที่มันได้เรียนหรืออ่านมาเลยแม้แต่น้อยแต่ทว่าในขณะที่พวกเขาทั้งคู่กำลังคุยกันอย่างถูกคออยู่นั้นเองไอ้เจ้าฟิตมันก็ได้หันหลังไปสั่งเครื่องดื่มให้กับเจ้าดุกเพื่อนใหม่ของมันโดยที่มันไม่ได้รู้เลยว่านั่นมันไม่ใช่สิ่งที่คนขาวควรจะทำในบาร์คนดำเป็นอย่างยิ่งซึ่งทันทีที่ทางบาร์เทนเดอร์มันได้ยินแบบนั้นเข้ามันก็ได้ทำการถุยน้ำลายลงไปในแก้วของเจ้าฟิตพร้อมกับได้พยายามคะยั้นคะยอบังคับให้ไอ้เจ้าฟิตมันดื่มลงไปจนทำให้เจ้าดุกเพื่อนใหม่ของมันจำเป็นที่ต้องควักมีดออกมางัดกับปากฉลามที่อยู่ในมือของบาร์เทนเดอร์เพื่อเข้ามาขวางมันเอาไว้แต่ทว่าในขณะที่สถานการณ์ทุกๆอย่างมันกำลังตึงเครียดอยู่นั่นเองจู่ๆไอ้เจ้าฟิตมันก็ได้เผลอหลุดปากพูดชวนให้เจ้าดุกหนีซึ่งทันทีที่พวกอีกาตัวอื่นๆที่อยู่ในร้านมันได้ยินแบบนั้นเข้าพวกมันก็ต่างพากันหัวเราะก๊ากออกมาด้วยน้ำเสียงที่เต็มไปด้วยความเย้ยเยาะพร้อมกับยอมปล่อยให้เจ้าฟิตมันมีชีวิตอยู่รอดต่อไปอย่างขายขี้หน้าหลังจากนั้นเมื่อไอ้เจ้าสองคู่หูนรกแตกมันออกมาจากบาร์ได้แล้วไอ้เจ้าดุกมันก็ได้พาเจ้าฟิตไปเปิดประสบการณ์ใหม่ด้วยการพามันไปลองขโมยรถด้วยกันซึ่งมันทำให้เจ้าฟิตตื่นเต้นเป็นอย่างมากจนเจ้าฟิตมันได้เสนอตัวขอลงมือทำด้วยตัวเองพร้อมกับได้ขับรถที่มันขโมยมาไปซิ่งกินลมอย่างบ้าระห่ำในย่านอันเสื่อมโทรมของพวกอีกาดำจนทำเอาพวกมันทั้งคู่เกือบจะได้ตายกันอีกรอบ หลังจากนั้นตัวหนังจะได้ตัดสลับมาให้เราเห็นกับภาพกองขยะอันเต็มไปด้วยเศษซากสิ่งปฏิกูลของเหล่าผู้คนชนชั้นแรงงานที่เป็นรากฐานในการก่อร่างสร้างนครใหญ่โดยตึกที่อยู่ข้างๆเจ้ากองขยะที่ว่านั้นมันก็คือซ่องของพวกอีกาที่เจ้าดุกมาได้พาเจ้าฟิตมาเที่ยวพร้อมกับได้เชิญชวนให้เจ้าฟิตมันลองเสพปูนของที่นี่ดูซึ่งทันทีที่ทางแม่เล้าของซ่องเธอได้ยินสิ่งที่เจ้าดุกกับเจ้าฟิตมันคุยกันเข้าเธอก็ไม่รอช้าที่จะรีบเดินตรงปรีเข้ามาเอากัญชายัดให้เจ้าฟิตสูบอย่างไม่ขาดปากจนมันได้ทำให้เจ้าฟิตถึงกับเมาคลั่งไม่ได้สติและเอาแต่คลานตามอุโมงค์พิศวงของแม่เล้าที่อยู่ตรงหน้าไปด้วยความหื่นกระหายแต่ทว่าในขณะที่เจ้าฟิตมันกำลังนัวกับแม่เล้าอย่างเมามันอยู่นั้นเองจู่ๆมันก็ได้มีความคิดสุดโต่งอย่างการปฏิวัติผุดขึ้นมาในหัวของเจ้าฟิตมันจึงได้ตัดสินใจที่จะดึงเอาดุ้นน้อยของมันถอดโพลออกมาพร้อมกับได้วิ่งเข้าไปในย่านของพวกอีกาและพูดตะโกนเบิกเนตรให้พวกอีกาได้ตระหนักรู้ถึงความจริงของระบบอันเน่าเฟะที่เอื้อผลประโยชน์ต่อเหล่านายจ้างผิวขาวและโยนภาระอันหนักอึ้งให้กับพวกอีกาเพื่อเลี้ยงพวกเขาเอาไว้ให้เป็นขี้ข้าคอยทำงานอุ้มชูให้เหล่าเจ้านายของพวกเขาได้มีชีวิตที่สุขสบายในขณะที่พวกเขานั้นต้องคุ้ยหาเศษอาหารกินตามข้างทางซึ่งในขณะที่ไอ้เจ้าฟิตมันกำลังพูดปลุกปั่นให้เกิดการปฏิวัติอยู่นั้นเองเจ้าพวกตำรวจหมูอ้วนจอมละโมบมันก็ได้เผอิญผ่านมาเจอเข้าพอดีแต่ทว่าพวกตำรวจมันกลับไม่ได้ให้ความสำคัญต่อสิ่งที่เจ้าฟิตมันกำลังทำอยู่เลยแม้แต่น้อยเพราะในสายตาของพวกตำรวจไอ้เจ้าฟิตมันก็เป็นแค่เพียงเด็กน้อยที่ไม่ได้รู้ตัวเลยว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่และพวกเขาก็เจอกับเรื่องพวกนี้มาจนเอียนซึ่งในขณะที่ทุกคนกำลังตั้งใจฟังเจ้าฟิตพูดอย่างสงบอยู่นั้นจู่ๆไอ้เจ้าฟิตมันก็ได้ชี้มาที่พวกตำรวจพร้อมกับได้ป่าวประกาศให้พวกอีกาได้รับรู้ว่าแท้จริงแล้วพวกตำรวจมันก็เป็นแค่เพียงเด็กข้างไข่ผู้ซื่อสัตย์ที่มีหน้าที่คอยอำนวยความสะดวกให้เหล่าเจ้านายของพวกมันยังสามารถคงอยู่ในอำนาจและใช้กฎหมายที่อยู่ในมือกดหัวเหล่าชนชั้นล่างให้พวกเขาทำได้เพียงแต่เงยหน้าแหงนมองคุณภาพชีวิตอันผาสุกที่ตนนั้นไม่อาจเอื้อมถึงหลังสิ้นประโยคนั้นของเจ้าฟิตพวกอีกาที่อยู่โดยรอบมันก็ได้พากันรุดเข้ามาล้อมพวกตำรวจเอาไว้พร้อมกับได้ด่าทอขว้างปาสิ่งของต่างๆนานาใส่พวกตำรวจก่อนที่พวกตำรวจนั้นจะได้ทำการควักปืนออกมากระหน่ำยิงใส่พวกอีกาอย่างไม่ลังเลซึ่งทันทีที่เรื่องทุกๆอย่างมันเริ่มลุกลามบานปลายมากขึ้นเรื่อยๆทางตำรวจพวกเขาก็ได้ทำการส่งกำลังเสริมที่มาพร้อมกับอาวุธหนักเข้าไปจัดการกับพวกอีกาอย่างเลือดเย็นและเข่นฆ่าพวกเขาราวกับเป็นผักปลาจนในท้ายที่สุดมันก็กลายไปเป็นการจลาจลนองเลือดอันน่าอดสูซึ่งหนึ่งในคนที่ต้องสังเวยชีวิตให้กับลูกกระสุนในการรักษาความสงบในครั้งนั้นก็คือเจ้าดุกสหายอีกาผู้ใจกว้างนั่นเองหลังจากนั้นในเช้าวันถัดมาเมื่อเหตุการณ์ทุกๆอย่างมันได้สงบลงไอ้เจ้าฟิตที่หลบอยู่ในถังขยะมันก็ได้เรียกให้วินสตันหนึ่งในหญิงสาวที่มันเคยนัวด้วยมารับมันหนีออกไปจากเมืองเพื่อหลบพวกตำรวจที่กำลังตามล่ามันอยู่ซึ่งในระหว่างทางที่วินสตันเธอกำลังขับรถพาเจ้าฟิตหนีออกไปจากเมืองอยู่นั่นเองไอ้เจ้าฟิตผู้อยากรู้อยากเห็นมันก็ได้เสนอให้วินสตันเธอไปแวะพักที่จุดจอดรถบรรทุกเพื่อที่ว่ามันนั้นจะได้มีโอกาสลองไปพูดคุยกับคนขับรถและฟังถึงเรื่องราวการผจญภัยใช้ชีวิตบนท้องถนนของพวกเขาแต่ทว่าก็น่าเสียดายที่ดูเหมือนว่าวินสตันเธอจะไม่ได้เห็นด้วยกับไอเดียนี้เท่าไหร่นักจึงทำให้ในท้ายที่สุดแล้วไอ้เจ้าฟิตมันก็ต้องมานั่งจ่องง่องลงเอยอยู่ในร้านอาหารธรรมดาธรรมดาในจุดแวะพักโดยในเวลาต่อมาขณะที่หนุ่มสาวทั้งสองพวกเขากำลังท่องไปในถนนสายใหญ่อยู่นั้น จู่ๆรถของพวกเขาก็ดันมาเสียกลางทางและเมื่อวินสตันเธอได้ใช้ให้เจ้าฟิตมันลงไปซ่อมรถมันก็ทำให้เธอได้รู้ความจริงว่าแท้จริงแล้วไอ้เจ้าฟิตมันก็เป็นแค่เพียงผู้ชายปากมากที่พึ่งพาอะไรไม่ได้เลยทั้งนั้นซึ่งหลังจากนั้นเมื่อพวกเขาทั้งคู่เริ่มมีปากเสียงกันหนักมากขึ้นเรื่อยๆไอ้เจ้าฟิตมันก็ตัดสินใจที่จะทิ้งวินสตันไว้อย่างนั้นและแยกตัวออกมาผจญภัยในโลกกว้างต่อเพียงลำพังกระทั่งไอ้เจ้าฟิตมันได้เผอิญไปพบกับคู่รักจังกี้แรบบิทที่ติดแป๊ะจนเสียเส้นเข้าซึ่งการพบเจอกันกับสหายใหม่ในครั้งนั้นมันได้นำพาให้เจ้าฟิตได้ไปรู้จักกับพวกนักปฏิวัติหัวรุนแรงที่กำลังวางแผนจะทำการระเบิดโรงไฟฟ้าเพื่อก่อให้เกิดวินาศกรรมและทำให้เมืองทั้งเมืองตกอยู่ภายใต้การควบคุมของพวกมันแต่ทว่าในระหว่างที่พวกนักปฏิวัติหัวรุนแรงพวกมันกำลังคุยกันถึงแผนการร้ายกันอยู่นั้นจู่ๆยายวัวสาวหุ่นสะบึมที่เป็นแฟนของเจ้ากระต่ายเธอก็ได้เข้ามาขัดจังหวะการสนทนาจนมันได้ไปกระตุกต่อมโมโหของเจ้ากระต่ายเข้าซึ่งมันทำให้เธอถูกเจ้ากระต่ายบันดาลโทสะลงมือทุบตีอย่างไม่ใยดีก่อนที่มันนั้นจะได้จับเธอแก้ผ้าและใช้โซ่มัดเธอขึงติดไว้กับเตียงพร้อมกับได้เรียกให้เหล่าเพื่อนๆของมันเข้ามาลงมือปู้ยี่ปู้ยำเธออย่างวิปลาสทำราวกับว่าเธอนั้นมันก็เป็นแค่เพียงภาชนะที่เอาไว้ถ่มถุยอารมณ์โดยที่พวกมันนั้นไม่ได้สนใจเสียงโอดครวญร่ำไห้ของเธอเลยแม้แต่น้อยจนกระทั่งเหตุการณ์อันสุดแสนเลวทรามมาได้จบลงยายวัวสาวเธอถึงกับสติหลุดนั่งเหม่อลอยหวาดผวาและไม่แม้แต่ที่จะกล้าสบตากับเจ้าฟิตที่นำเอาเสื้อผ้ามาให้เธอเลยแม้แต่น้อยหลังจากนั้นเมื่อถึงรุ่งสางหนึ่งในพวกนักปฏิวัติหัวรุนแรงมันก็ได้พาเจ้าฟิตไปยังโรงไฟฟ้าและได้สั่งให้เจ้าฟิตมันลอบเข้าเอาระเบิดไปวางซึ่งถึงแม้ว่าไอ้เจ้าฟิตมันจะรู้สึกขุ่นเคืองกับสิ่งที่พวกมันได้กระทำกับยายวัวสาวและไม่เห็นด้วยกับวิธีอันรุนแรงที่พวกมันใช้แสดงออกทางการเมืองเป็นอย่างมากแต่ด้วยสถานการณ์อันบีบคั้นจึงทำให้ไอ้เจ้าฟิตมันจำเป็นที่จะต้องทำตามทุกอย่างที่ถูกสั่งอย่างเลี่ยงไม่ได้แต่ทว่าพอเมื่อไอ้เจ้าฟิตมันได้ทำตามขั้นตอนทุกอย่างตามแผนจนเสร็จสรรพแล้วไอ้เจ้านักปฏิวัติหัวรุนแรงคนนั้นมันก็ได้ทำการหักหลังเจ้าฟิตพร้อมกับได้จุดชนวนระเบิดและขับรถหนีออกไปทิ้งให้เจ้าฟิตมันต้องรับเคราะห์ถูกแรงระเบิดอัดเข้าอย่างจังหลังจากนั้นตัวหนังจะได้ตัดสลับภาพมาที่โรงพยาบาลและให้เราได้เห็นกับสภาพของไอ้เจ้าฟิตที่นอนสลบไม่ได้สติโดยที่เตียงของมันนั้นรายล้อมไปด้วยเหล่าสาวๆที่ต่างพากันแห่มาดูใจมันด้วยความเป็นห่วงซึ่งทันทีที่เจ้าฟิตมันรู้สึกตัวตื่นขึ้นมันก็ได้พยายามที่จะเล่าเรื่องราวการผจญภัยอันสุดแสนโลดโผนที่มันได้ประสบพบเจอมาให้พวกสาวๆฟังด้วยน้ำเสียงที่อิดโรยแต่ทว่ายังไม่ทันที่มันจะได้เล่าจบไอ้เจ้าฟิตมันก็ได้ทำการคว้าพวกสาวๆขึ้นมาบนเตียงพร้อมกับได้ทำการกระเด้าพวกเธออย่างเมามันและหนังเรื่อง Fritz the Cat ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้สุดท้ายนี้หากข้อมูลผิดพลาดหรือตกหล่นตรงไหนผมต้องกราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับหรือเพื่อนๆสามารถคอมเมนต์บอกกันที่ใต้คลิปนี้ได้เลยและขอขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ